สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เฮียอยู่ที่เมกาพลาซ่าไม่ได้มา 2-3 อาทิตย์นะ ปะเดินดูกันดีกว่าว่ามีอะไรนะ เพราะว่า โอ้โห เขาบอกว่ากล่องสุ่มลิซ่า ไอ้ลาบูบูอะไรนี่เกลื่อนเลยนะ นี่ครับวนเข้ามาข้างใน นี่นะ นี่ เยอะเลยนะฮะ เนี่ยดูดิ คนเพียบเลยอ่ะทุกคน เยอะมากนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ ชั้นหนึ่ง นะ เห็นไหม นี่ครับ ร้าน Spirit Toy นะ คนเพียบนะ ดูดิ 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 โอ้โห อย่างเยอะ อย่างเยอะ อย่างเยอะนะ นี่ครับ ประมาณนี้ ชั้นหนึ่ง นี่ร้าน On Top Toy นะ เขามาดูนะ คือ ร้านนี้กล่องสุ่มเยอะมาก มีอะไร มีอัปเดต บางคนอยากได้ เขาเรียกว่าอะไรนะ สุ่ม ที่เป็น นี่ครับ เขามี นี่ นี่ มีกับเขา ได้ข่าวว่ามี
ครับ
20-30 กล่องเลยใช่ไหมครับ
หมดแล้วครับ
มีอีกไหมครับ เผื่อคนสนใจ
กำลัง เช็คอยู่ครับว่าจะได้เข้ามาอีกไหม
นี่ครับผม ร้านนี้นะครับ On Top Toy ไปเดินเล่นต่อครับ นี่ นี่ครับ นี่มีสองฝั่งแบบนี้นะครับผม ไปครับ วนมาชั้นหนึ่งนะ ชั้นสองดีกว่า เอ๊ะ ชั้นหนึ่งไปดูร้านกันดั้ม ร้านกันดั้ม ร้านกันดั้ม ก็จะมีอยู่ 2-3 ร้านนะครับผม เดี๋ยววนมา นี่ครับ ร้าน อะไรนะ มิวทอย แล้วก็ร้าน AKD นะครับผมนะ วนไปดูครับ นี่ครับ มิวทอย นี่ อยู่ด้านหน้า เห็นไหม ด้านหน้า นี่ มีออกมาใหม่ มีของออกมาใหม่ มีของออกมาใหม่ นี่ มี PG Strike Unicorn Riser นี่ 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 นี่ครับ Narrative Gundam C Pack นะ เวอร์คา โอ้โห แล้วก็มีนี่ แต่ละตัวเยอะมากเลย นี่ แล้วมีขายอุปกรณ์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ นี่นะ แล้วก็มีร้านอีกร้านหนึ่ง AKD นะ เราวนไปที่ชั้น2กันดีกว่า ชั้น2เนี่ย ก็จะมีอยู่ประมาณ 1 ล้าน 2 ล้าน อะไรประมาณนี้ <laughs> ไม่ได้มานานครับผม ตอนนี้อยู่ที่เมกาพลาซ่าช่วงสิ้นเดือนนะ ใครเงินเดือนออกก็มานะ แต่คือตอนนี้คนมันเยอะเพราะว่าอะไร เพราะว่ามีกล่องสุ่ม มาดูกล่องสุ่ม มาซื้อกล่องสุ่ม กระแสกล่องสุ่มมาแบบเยอะมากนะ เลยนี่ อินฟลูเอนเซอร์พวกอะไรเงี้ย เขามากันเยอะมาก วันนี้ คนก็เยอะ แต่วันนี้มันเป็นวันเสาร์ด้วยไงครับผม นะ เนี่ยดูคนดิ คนเยอะ คนเยอะมากๆนะครับผม อ่ะ วนไปเนี่ยดูร้านกล่องสุ่มเนี่ย เนี่ยดูดิ เนี่ยดูดิ นี่ เนี่ย เห็นเนาะ เนี่ย เยอะ เยอะเลย นะ นี่ วนไปครับผม ตืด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 คนเยอะจริงๆนี่ร้านกองซุ่มก็มีนี่อย่างร้านนี้อีกร้านหนึ่ง นี่ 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 อย่างเยอะ อย่างเยอะนะ ดูดิ อะไรก็ลาบูบูนี่ดูคนดีเยอะมากเลยครับทุกคน นี่ดูดิ เราไปดูร้านดีทอยกันดีกว่า นะดีทอยดีทอยดีทอยมีอะไรมีซาซาบินะมี Perfect Grade มีอลิส นี่เยอะเลย เยอะเลย ฮะมีอะไรออกใหม่
อ่ะเอาไม่เอาเปล่าเนี่ย
อะไรอ่ะ
ไม่ต้องถ่ายแล้วอะไรตรงรายการไปนั่งทำสีทำโมปะ ฮะ
<laughs>
มันหมดไวถ่ายรายการแล้วคุณก็
แก่แล้วใช่ป่ะ
ไปนั่ง live modify วันนี้ขัดอะไรคุณก็ขัดไปเถอะเป็นชั่วโมงอุดไป
อ๋อ
อุดไปขัดไปนะ
อ๋อให้เป็น modeler ไปแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
ไม่ต้องเป็น YouTube แล้วใช่ไหม
เอาไหมเอาอะไรไหมเอาไหม
มีอะไรใหม่ครับวันนี้ออกใหม่
มีเนี่ยหมดแล้วอ่ะแก๊งอ่ะไม่ซื้อก็เสียใจด้วย
แก๊งอะไรอ่ะ อันนี้ซีดฟรีดอม
ใช่
เพิ่งออกมาใช่ไหม
สวยหมดแล้วของสัตว์เหลือสองตัว
โอ้โหนี่สุดยอด
เอาไป modify ป่ะ
มีอะไรให้ modify ฮะ
มีเยอะแยะถ้าคุณจะทำอ่ะ
นี่ ตัวนี้คือชื่ออะไรเนี่ย
ไปเพิ่มเทม
กินสตอมนะ
แก๊งสตอม
แก๊งสตอม
ใช่เกนสตอม
แล้วก็มีอะไรออกใหม่อีกไหมฮะ
แล้วก็มีนี่ไง
โอ้ไม่ได้ตามเลยไม่รู้เรื่องอะไรกับเขาเลย
คุณอยู่แต่ห้องการเวลาคุณจะรู้อะไร
นี่
คุณอยู่ห้องการเวลาใช่
นาราทีฟกันดั้ม
แล้วก็มีอันนี้ตัวนี้เป็น modify ป่ะ มีรถยักษ์อันนี้ของเรื่องอื่น
อ๋อ
รถก็หุ่น
อันนี้เปล่า
ไอ้อะไรเกียวไฮซิงกิเชื่อใช่ป่ะถูกป่ะ
เคียวอะไรประมาณนั้นแหละ
ผมก็ไม่ได้สรุปชื่อผิด
เคียวไซเซนกินี่มีรถใช่ไหม
นั่นแหละ รถก็หุ่นหุ่นสวยนะ option เยอะใช่อันนี้รถแบบบรรทุกของ
อ๋อรถเป็นปืนใช่ไหม โหเยอะเฮ้ยช่วงนี้คนเยอะนะเนี่ย
เอามาหากล่องสุ่มกัน
กล่องสุ่มใช่ไหม
ใช่
เยอะเหลือเกินนี่ ไปเดี๋ยวขอเดินเล่นก่อนครับผม
เอาไหมเนี่ย
ไม่เอา
โอ้ย
ช่วงนี้ไม่ได้ซื้อกันดั้มมาหลายเดือนแล้ว
คุณก็ไปนั่งแต่ modify คุณก็ซื้อไปสะสมซื้อไปให้เด็กมันดูคนเขาก็รอคุณรีวิวคุณไม่ทำไปทำสิ่งชีวิตส่วนตัว
<laughs> เนี่ยเดี๋ยวจะกลับมารีวิวแล้ว
TikTok คุณก็ไม่อัปเดต
โอ้โห โดนบ่นว่ะโดนบ่นว่ะไปครับ
เชิญครับ
เดี๋ยววนมาครับผม นี่ครับเป็นไง นี่เป็นไงโดนบ่นเลยนะ ไม่ได้มาหลายอาทิตย์เลยแล้วมัวแต่ทำงาน นะไปครับเดี๋ยวแวะไปดูโมจีนตอนนี้อยู่ชั้น2นะนี่ เฮ้ยมีดาเตะด้วย นะครับ ตัวประกอบนะ เห็นไหม นี่ สวัสดีครับนี่มีทาเคดะด้วย ทาเคดะที่เป็น เหมือนเลโก้โอ้ยเท่เลยอันนี้ตัวกี่บาทเนี่ย 3,000 กว่าดูดิประกอบได้ฮะคนเยอะเลยไม่ได้มาหลายอาทิตย์เลย โอ้ของเพียบของเพียบของเพียบ นะฮะ ประมาณนี้นะครับเราก็พาทุกคนมาเดินเล่นตอนนี้อยู่ชั้น2ชั้น2ชั้น2นะวนไปทางนู้นอะ วนไปดู ของ ชั้น3ดีกว่าชั้น3จริงๆมันก็มี ร้านกันดั้ม อุ้ยจำไม่ได้แล้วไม่ได้มานานปะ นี่ครับมีร้านขายโมเดลรถบังคับ มี figure อ่ะ เกียร์ก็เนี่ยดูดิร้านที่เป็นร้านกล่องสุ่มนะผมบอกเลย ตามหามอลลี่กันตามหากันลาบูบูกันนะนี่ F1 นี่แบบนี้ เนี่ยวนมาครับผม นะร้านขายโมเดลก็มีอยู่นะร้านขายกันดั้มอันนี้ก็มีทั้งงานบันไดแล้วก็งานจีนนะครับผมอยู่ชั้น3นะ นี่ครับ นี่ ร้านขายอุปกรณ์เกมนะ มีแบบนี้นะแล้วก็อีกร้านหนึ่งครับคอนเนอร์นะ ครับคอนเนอร์ ขาย กันดั้มมีกันดั้มอัปเดตอัปเกรดแล้วก็มีสีนะครับผม มีสีเยอะเลยนะ นี่ร้านขายสุ่ม นะเยอะมากนะ ขายของเล่นขายอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆมีเยอะครับร้านนี้นะ วนมาร้าน Ultimate Toy ก็มี นะวนมาดูร้านนี้ดีกว่า นะ นี่ ดูดิ นี่ร้านนี้ ถ้าใครมาหามอลลี่ หากล่องสุ่มเนี่ยดูดิ ร้านนี้มีเยอะ โอ้โห โอ้โห เนี่ยดูดิ นี่เป็นร้านใหญ่เลยนะ ขายกล่องสุ่มนะ ดูเยอะเลย นี่ นะเมื่อก่อนนี่ขายนี่ฮอตทอยนะเขาก็ยังขายอยู่นะครับผมแต่เป็นกล่องสุ่มเยอะ นี่แบบนี้ เยอะมากนะร้านนี้ Ultimate Toy นี่มีสุ่มแบบนี้นะ Pop Mart เยอะเลยนะ วนไปวนไป นี่ดูดิ มีเยอะอันนี้ขยายร้านแล้วนะนี่ ยังเยอะ นะวนมานี่ 8,000 นี่ สุ่ม ทั้งตึกจะเป็นตึกสุ่มแล้วนะครับผม นี่วนไปวนมาวนไปวนมา นี่ Toy Selected นี่ร้านคนเยอะเหมือนกันนะครับ เปลี่ยนมาเป็นกล่องสุ่มเยอะมาก นะ นี่ดูดิ อะไรที่เคยขายหุ่นขายโมเดลเปลี่ยนเป็นร้านกล่องสุ่มกันทั้งนั้นเลยนะ นี่กระแสมาแรงจริงๆนะ นี่ร้านนี้ยังเป็นร้าน ฮอตทอยอยู่นะ สวัสดีครับร้านนี้ยังอยู่เป็นร้านขายฮอตทอยอยู่นี่เหลือเปลี่ยนเป็นร้านกล่องสุ่มกันหมดแล้ว ใช่ไหม โอ้โห เรื่องนั้นอยู่ทน <laughs> นี่ใครอยากได้ฮอตทอยมาเลยนะครับนี่เพียบเลย นี่ นี่ นี่มีเราพามาดูไนติงเกล 11,900 นี่ครับเป็น robot แบบนี้ นะ นี่เป็นแบบนี้ นะ นี่ครับผมวนมา ชั้น3ยังอยู่ที่ชั้น3อยู่นี่เห็นไหม นี่ ร้านขายส่ง เยอะมาก มีเยอะมาก มีเยอะมากนะฮะ ฝั่งนู้นก็มี วนออกไปฮะเนี่ยเห็นไหมมีร้านขายกล่องสุ่ม ร้านขายกล่องสุ่มก็จะมีเนี่ยเห็นไหมดูดิ โอ้โห อือหือ อือหือเนี่ยเปิดให้สุ่มกันเยอะแยะครับ ตอนนี้ชั้น3เองนะครับผม แต่คือว่าร้านสุ่มเนี่ยมีเยอะมาก เยอะมากๆเยอะมากๆนะฝั่งนี้ก็จะเป็น ร้านขาย figure นะทอยซิตี้ใช่ไหม ใช่ไหมนี่ อ๋อยังเป็นร้านทอยซิตี้อยู่ชั้น4นี่ครับผม เนี่ยดูดิอันนี้ก็สุ่มอีกแล้ว นะ นี่ก็อุปกรณ์ นะกล่องสุ่ม เนี่ยเยอะเลยนะ อุปกรณ์พวกเสื้อพวกอะไรเงี้ยนะ ขายเรามาพาทุกคนมาดูนี่ นะมีเสื้อผ้าขายด้วย แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้นะเห็นไหม วนมานี่มีร้านขาย บีบีกันขายอะไรเงี้ยนะครับผมนี่ ดูดิ ตัวใหญ่ เนี่ยร้านขายปืนยังมาขายกล่องสุ่มเลยที่ดูดิ นี่ พาทุกคนมาดูครับผมนี่ นะวนขึ้นมานะตอนนี้อยู่ชั้น4แล้วนะครับผม นี่ร้านขาย figure เฮียพาทุกคนมาดูคืออัปเดตบ้างนะครับผมเพราะว่าไม่ได้มา 2-3 อาทิตย์แล้วนะครับก็ ไปนี่ไงทอยซิตี้อยู่ฝั่งนี้ นะนี่เห็นไหมมีร้านขายมีคนขายมีของมาฝากขายนะ เนี่ยการ์ตูนเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะมีหมดเลย อ่ะวนไปตอนนี้อยู่ชั้น4ฟึบ นะนี่โซนบันไดเลื่อนนะ ก็จะมีร้านเยอะ ร้านเยอะ <laughs> เยอะเยอะคือแบบเยอะมากเนี่ยอุปกรณ์ไอ้พวกนี้เป็นเลโก้ตัวเล็กๆนะครับผมร้านขายเลโก้ตัวเล็กๆนะ เนี่ย
ทางขวาก่อน
นี่ พาทุกคนมาเดินมาอัปเดตนะ แบบนี้นะ นี่ครับก็จะเป็นพวกของเล่น หลากหลายนะแต่ตอนนี้ ถูกยึดด้วย กล่องสุ่มไปหมดแล้วนะครับผม นี่อยู่ชั้น 5 ชั้น 4 นะครับเดี๋ยวจะขึ้นไปชั้น 5 แล้วก็มีเนเวอร์แลนด์นะขายของเล่นที่เป็น ภาพยนตร์นะหนังการ์ตูนที่เป็นโซนอเมริกาโซนยุโรปอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็มีร้านนี่ ร้านขาย โมจีนนะมีหลายแบบ พาทุกคนมาดูนะครับผมนะแล้วก็แบรนด์เพสโต้นะตรงนู้นก็มีสุ่มอีกนะโอ้โห เยอะว่ะ เยอะ เยอะมาก เยอะแบบเดินไปชั้นไหนตรงไหนก็มีร้านขายกล่องสุ่ม เยอะจริงๆนะ ไปแล้ว วนกลับดีกว่านะไปทางนี้ ปั๊บนะตอนนี้อยู่ที่ชั้น 4 ขึ้นไปชั้น 5 ดีกว่านะแล้วก็ชั้น 6 ชั้น 6 ก็จะเป็นร้าน อาณาจักร ขายกล่องสุ่มเลยนะครับผมพาทุกคนมาดูนะนี่ นะ โอ้โห คนเยอะอยู่วันนี้คนเยอะอยู่ นี่ครับประมาณนี้นะ ไปครับขึ้นมาชั้น 5 ชั้น 5 มีอะไร ชั้น 5 ก็จะเป็นโซนร้านขาย แว่นขาย กล้องนะครับผมดูคนดิเดินมาจากชั้น 6 ชั้นบนนะครับผมเป็นยังไงบ้างนะครับผมเหมือนวันนี้จะมีงานด้วยนะครับผมนะนี่อ่ะ นี่วนมาชั้น 5นี่ชั้น 5 วนมาฝั่งนี้มีอะไร กล่องสุ่มอีกไหมเนี่ย นี่มีร้านขายน้ำ วนมาได้นะครับฝั่งชั้น 5 ฝั่งนี้ก็วนมาทางนี้นี่ ขายกล่องสุ่มเห็นไหม นี่เห็นไหม อีกแล้วครับผมนะ วนมา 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 นี่ครับ ขาย figure ด้วยขายกล่องสุ่มด้วยเห็นไหม แล้วก็มีร้านอีกร้านอีกนี่ครับผมสุ่มอีกแล้วครับนะ เมลโลนะ เยอะมากนะ โอ้โห บรรยากาศ บอกได้เลยว่ากระแสกล่องสุ่มมาดีมากนะครับผม อ่ะ เฮียพาขึ้นมาเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูชั้น 6 นะนี่ชั้น 5 นี่ก็ร้านอุปกรณ์กล่องสุ่มอีกแล้วเห็นไหม มีเยอะมากนะมีเยอะจริงๆนะครับ เดินไปเดินไป เดินไปเดินไปนี่ครับ นี่โอ้โห มีเพียบนะครับผมอุปกรณ์ ของขายของกล่องสุ่มนะนี่ มีเยอะ โอ้ร้านขายโมเดลขายรถบังคับนะ นี่ ขายตู้นี่ก็มีร้านขายตู้นะ ร้านขายตู้กล่องสุ่มนะแต่ตู้เล็กตู้ใหญ่ใส่ได้หมดนะครับผม นะนี่ประมาณนี้
เราเปลี่ยนทาง
นี่ วนไปครับวนไปครับ โอ้โหโคตรเยอะ อ้าวบันไดเลื่อนเสียอีกแล้วครับผมนะ นี่ กล่องสุ่ม ขึ้นมาชั้น6ชั้น6ก็จะเป็นโซนร้านอาหารนะแล้วก็มีร้านดีมทอย นะครับผมนะฮะ มีงาน เราไปดูร้านดีมทอยกันดีกว่าว่ามีอะไร โอ้โห โอ้โห นี่ครับเพียบ สวัสดีครับนี่ นี่ นี่ โอ้โห มีเยอะลองมาดูกันเองครับผมเฮียก็ ขึ้นมาเลื่อนเอาซะหอบเลยนะ ไปวันนี้ ไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยว่ากันอาทิตย์หน้านี่มี มหกรรม Mega Clearance Sale เดี๋ยวเฮียจะถ่ายให้ดูแล้วกันว่ามีอะไรขายบ้างไปเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ